เป็นผู้แทนนี่ เวลามาหาเสียงนี่จะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนู่นทำไอเอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่เวลาไปแล้วก็ไม่เห็นทำ
ครับ
ก็ไปร่างแต่กฎหมายกันอยู่ใครเข้าไปก็ร่างกฎหมายใครเข้าไปก็ร่างกฎหมาย
อืม อืม
ไม่เห็นมองว่าจะไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองอะไร
ครับ
นี่ความรู้สึกของกูเป็นอย่างนี้
อืม
จักว่าจริงไม่จริงแหละกูแต่กูนึกอย่างนี้
แล้วบอกเขาไหมครับบอกเขาตรงไปตรงมาอย่างนี้ไหมครับเวลาหลวงพ่อเจอนักการเมืองที่มาขอพร
ครับ
จากหลวงพ่อ
เป็นไรกูจะไม่ว่าแล้วกูว่าจริง
ครับ
กูยังว่าอย่างนี้ เอาเงินแผ่นดินมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองจะทำถนนหนทางไปตามทำอะไรก็ตาม
ครับ
เงินของแผ่นดินน่ะ มันก็ตก บนหินดินทรายไป
ครับ
ครับ
เอาสมมุตินะ สมมุติว่า เอามา100
ครับ
ทำเสีย แต่ กึ่งต่อกึ่ง
ครับ
อันนี้บ้านเมืองไปยังอยู่ได้
อืม
ทีนี้เอามา100ทำแต่80 ตังค์
อืม
หมูนั้นมันหายไป
ครับ
อย่างนี้แหละบ้านเมืองไม่เจริญ
ครับ นักการเมืองภาคอีสานเวลามาหาหลวงพ่อเขาอุ่นใจว่าเขาต้องได้ตำแหน่งเขาจะได้เป็นนั่นเป็นนี่เวลาเขาไม่ได้นี่หลวงพ่อมีความรู้สึกว่า ทำให้คนศรัทธาเราน้อยลงไปไหมเสื่อมศรัทธาลงไหม
ไม่น้อยดอกก็มันถามกูเรากูจะว่ามึงไม่ได้มึงอย่าไปสมัครมึงอย่าหลงกูจะไปว่าได้ดิ
ครับ
ครับ
แค่กูว่าอย่างนั้น
ต้องให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจกันอย่ามึงลงสมัครผมจะ ได้เป็นไหมลูกพ่อวะมึงไม่ได้เป็นมึงอย่าไปสมัครสักเลยกูจะไปพูดได้เลย
ครับ
ก็คนมันอยากเป็นอยู่แล้วกูก็ไป
ครับ
ได้ก็ได้สมัครแล้ว
ได้สมัคร
ครับ ครับ ได้สมัคร ได้แน่ๆครับ
ได้ ก็อย่างนี้
ไม่เคยมีใครโกรธหลวงพ่อกลับมาต่อว่าบอก
อ้าวเจ๊โกรธเลยกูเรากูก็มึงก็ได้สมัครแล้ววะ แต่กูว่ามึงได้แต่คำเดียวกูไม่ได้ว่ามึงเป็นไม่ได้แล้วกูว่าได้ก็ได้สมัครไปแล้ว
ครับ
มึงต้องไปอย่างนี้เดี๋ยวก็บอกมันงั้น
ครับ